สวัสดีครับ เพื่อนๆสมาชิก และผู้ติดตามนะครับ อของช่องเสกสดิงนะครับวันนี้ เราจะมาใส่ สวิตช์ และว่ากล่องควบคุมกระจก ขึ้นลงอัตโนมัตินะครับ เป็นตัวอุปกรณ์เสริมนะครับ เอามาใส่เพื่อ ให้ประตูฝั่งทางด้านซ้ายนะครับฝั่งคนขับนะครับฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งโน้น ให้กดปุ่ม กดปุ่มกระจกลงให้มันเลื่อนลงอัตโนมัติขึ้นลงนะครับ ขึ้นลงอัตโนมัตินะครับ โดยจะใช้เป็นกล่องตัวนี้นะครับเป็นกล่องเสริมนะครับ เป็นกล่องเสริม นะครับสำหรับ หนึ่งกล่องจะใช้กับหนึ่งประตูนะครับ หนึ่งกล่องใช้กับหนึ่งประตู ถ้าเป็นสี่ประตูก็ต้องซื้อมาสามอันนะครับ สามอันนะครับใส่ประตูละอันนะครับ เฉพาะฝั่งที่ เฉพาะฝั่งที่ ที่เหลือนะครับจาก ประตูฝั่งคนขับนะครับเพราะว่ารุ่นนี้ รุ่นนี้จะเป็นสวิตช์กระจกไฟฟ้า อัตโนมัติขึ้นลงแค่ฝั่งเดียวคือฝั่งคนขับนะครับ ส่วนฝั่งที่เหลือนะครับฝั่งคนนั่งนะครับต้องซื้อมาเพิ่มนะครับ ราคาก็อยู่ ไม่แพงครับสนใจติดต่อผมมาได้ราคาก็ไม่แพงราคาอยู่หลักร้อยครับราคาหลักร้อย นี่ครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็น นี่นะครับมันจะเป็นอัตโนมัติแค่ปุ่มเดียวนะครับ ปุ่มฝั่งนี้นะครับนี่นะครับกดปุ๊บ ครับ เราจะเลื่อนขึ้นอัตโนมัติอย่างนี้นะครับ กดลงครับ แต่แต่ส่วนฝั่ง แต่ส่วนฝั่งเอ่อ ส่วน ของฝั่งคนนั่งนะครับ มัน มันกดลงได้อย่างเดียวครับกดแทนนี้ครับดูนะครับ มันไม่ออโต้นะครับ มันจะไม่เป็นแบบออโต้เราต้องกดค้างให้มันเลื่อนลงเลื่อนขึ้นนะครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเรามาใส่กันครับ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวดูขั้นตอนการติดตั้งครับ ง่ายๆครับ ครับมาต่อกันนะครับ อ่า ส่วนแป้น แป้นล็อกสวิตช์นะครับเราก็ใช้ เป็นเครื่องมือตัวนี้นะครับในการแกะนะครับ เป็นพลาสติกเอาไว้แกะพวกคอนโซล แกะกิ๊บคอนโซลแกะพวก อะไรที่เป็นพลาสติกนี่ครับเราจิ้ม ครับใช้ได้ใช้ดีครับ ชุดหนึ่งก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ซื้อใน Lazada Shopee มีขายนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับว่า เราแงะกันยังไงนี่นะครับแทงเข้าไปนะครับ ครับ แทงเข้าไปแล้วก็งัดขึ้น แทงปุ๊บงัดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผม ใช้มือต้องใช้สองมือนะครับ เดี๋ยวมาดูครับตอนแกะออกแล้วเป็นยังไง ครับ นี่นะครับส่วนตัว สวิตช์เราก็จะเป็นสวิตช์สายไฟห้าเส้นนะครับ เป็นสวิตช์ห้าเส้น แล้วก็ ชุดกล่องชุดกล่องที่เราซื้อมาเพิ่มนี่นะครับ มันก็เป็นเป็นรุ่นของ กระจกสวิตช์ห้าเส้นนะครับ เราเอามา ดัดแปลงนะครับ โดยการ ตัดต่อสายไฟนะครับ ของของบางของบางท่านนะครับ ที่จะเอาไปติดตั้งเอง ต้องเอาไปตัดต่อสายไฟนะครับ นี่นะครับ สองเส้น ข้างๆก็เป็นสวิตช์ขึ้นลง แดงเป็นกาว แดงเป็นไฟดำเป็นกาวนะครับ ส่วนสีฟ้าสีน้ำเงินกับสีเหลือง เป็นสวิตช์ ขึ้นลงนะครับ เป็นสายไฟขึ้นลงของกระจกนะครับ มาสั่งควบคุมที่กล่องนะครับ ครับ ส่วนตัวที่อยู่ที่ตัวรถนะครับ ของผมเนี่ย ของผมเป็น ชุดชุดรางกระจกไฟฟ้าเป็นของแต่งนะครับ ก็เป็นชุดปลั๊ก ห้าเส้นเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตั้งกันนะครับว่า ออกมาแล้วจะเป็นยังไงใช้ได้คล่องดีไหม มาติดตามชมกันต่อครับ เดี๋ยวขอต่อสายแป๊บนึง ครับแล้วเรามาไล่สายไฟกันนะครับ คือสายไฟจาก ปุ่มสวิตช์กระจกนะครับ ปุ่มสวิตช์กระจก สายสี สายใหญ่ครับ สีแดงน้ำเงินนะครับ เป็นสายไฟนะครับ เข้ากับสายสีแดงของกล่อง อควบคุมนะครับ สายสี แดงขาวเข้ากับ สายสีดำนะครับ เป็นสายกาว สายสี ขาวเขียวก็เป็นสายกาวสีดำนะครับ เข้ากล่องควบคุม ส่วนสายสีดำแดง ครับดำแดงเป็น อ่า เป็นขึ้นลงนะครับ เป็นขึ้น นะครับ เข้ากับสีเขียวของของควบคุมนะครับ แล้วก็สายสีเขียวดำ เป็นลงนะครับ เข้ากับสายสีน้ำเงินเข้ากล่องควบคุมนะครับ แล้วก็ส่วนอีกฝั่งนะครับ ก็จะเป็นปลั๊กห้าขาอย่างนี้นะครับ เสียบเข้าไปเลยครับ เพราะมันเป็นเพราะมันมันบังคับมาแล้วนะครับ ว่าต้องเสียบเลย นี่นะครับ คือเอาไปดัดแปลง เอาไปดัดแปลงใส่ ชุดสายไฟปกติเราได้นะครับ นี่นะครับโดยการตัดต่อสายนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบแล้วก็ลองกดสวิตช์ดูครับว่า ใช้งานออโต้ได้ไหม รอติดตามชมครับ ครับนี่เราก็ต่อต่อพ่วงเข้าไปเรียบร้อยนะครับ โดยการต่อพ่วงก็คือจะมีกล่องควบคุมตัวนี้ครับ อยู่ตรงกลางระหว่าง ปลั๊กกับสวิตช์นะครับเดี๋ยวเรามาลองกันครับ ตอนนี้กระจก ปิดอยู่นะครับ กระจกปิดอยู่เดี๋ยวจะมากดลงนะครับ ว่าอัตโนมัติไหม นะครับดูมือนะครับ กดขึ้น อ่า อัตโนมัตินะครับ ขึ้นลงอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวลงอีกรอบครับ เพื่อความชัวร์ นี่นะครับ กดขึ้น อ่า นะครับ มือไม่ได้แตะสวิตช์นะครับ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมา test test ฝั่งสวิตช์ ฝั่งด้านคนขับนะครับ ว่ากดแล้วมันจะลง ไหม ฝั่งนี้คือเรียบร้อยนะครับ พันเก็บสาย ก็ถือว่าโอเคครับ ใช้ได้ เป็นตัวท็อปแล้วครับ จาก เป็น จากเป็นรถ ระบบ manual นะครับ คันนี้เป็นระบบมือหมุน ครับ ระบบหมุนแต่งมาเก็บมาให้เป็นตัวท็อปครับ เปลี่ยนแผงกระจกมาเปลี่ยน รางกระจกไฟฟ้ามา เปลี่ยนทุกอย่างครับที่เป็นระบบไฟฟ้าให้มันเป็นเหมือนรถตัวท็อป ตอนนี้ก็มาจบแล้วครับ ให้มันเป็นกระจก ขึ้นลง อัตโนมัติครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง test ฝั่ง ฝั่งด้านคนขับบ้างนะครับ ว่ากดแล้วฝั่งกดกดฝั่งโน้นนะครับ กดสวิตช์ฝั่งโน้นแล้ว ฝั่งนี้จะลงอัตโนมัติไหมนะครับ กล่องนี้ก็สนใจทักผมมาได้นะครับ ราคาหลักร้อยครับ ราคา ร้อยปลายๆครับ สนใจทักมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูครับ เดี๋ยวประกอบเข้าให้มัน สมบูรณ์เราจะลอง test อีกครั้งให้ชมครับ ครับเราก็ใส่แผงสวิตช์เข้าไปครับ เรียบร้อย เก็บ ครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามา ครับ test อีกทีนี่ครับ เรียบร้อยครับ อัตโนมัติครับ กดลงครับ นะครับ กดอยู่ได้ครับ กด auto ปั๊บ กดล็อกอ่า กดหยุดได้ครับ ปั๊บ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปลองประตูฝั่งนั้นกันนะครับ ว่า เป็นยังไง รู้สึกว่าสุดยอดมากครับ ทำเสร็จเรียบร้อย ติดตั้งกันเองง่ายๆนะครับ สนใจทักผมมาได้นะครับ ราคาไม่ถึงพันครับ บอกเลยว่าจับ ใส่แล้วจับครับ สุดยอด เดี๋ยวไปลองประตูฝั่งนั้นกันครับ นะครับ เรามาลองครับ นี่ครับ ฝั่งนี้นะครับ กดกึบ อ่า เรียบร้อยครับ นะครับ เลื่อนอัตโนมัติแล้วนะครับ อ่าเรียบร้อย ถือว่า เสร็จสิ้นครับ ตอนนี้ก็ เลื่อนอัตโนมัติเหมือนกันครับ อ่าสุดยอด ถือว่าเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมีคลิปอะไร ให้ชม ดีๆนะครับอีกต่อไปนะครับในการ ดัดแปลงหรือว่าติดอุปกรณ์เพิ่มเติม เล็กๆน้อยๆนะครับที่สามารถทำกันเองได้นะครับ เดี๋ยวมีเดี๋ยวผมถ่ายคลิปลงให้ชมอีกนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ